สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้ออีกแล้วเนาะค่ะกับแนวทางสาวหนองคายเนาะค่ะหรือว่าช่อง YouTube สาวหนองคาย Channel นะคะฝากช่อง YouTube ด้วยเนาะค่ะสาวหนองคาย Channel เนาะค่ะงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกหก หรือพศนะคะ สองศูนย์สองสาม เนาะค่ะค่ะกะตัดตามแต้มรวมเนาะค่ะกะได้มาแล้วเนาะค่ะวิ่งบนเนาะค่ะกะหกหนึ่งห้าเก้าเนาะค่ะเป็นชุดเด่นเนาะค่ะส่วนชุดรองนะคะกะชุดที่ไม่ตรงกับชุดเด่นที่ว่าหกหนึ่งห้าเก้าเนาะค่ะค่ะส่วนที่ว่าไอ้เลขวิ่งอีหลีเฮาเนาะค่ะก็สิเป็นเลขวิ่งเนาะค่ะห้าหกเจ็ดเนาะค่ะเข้าทุกงวดเนาะค่ะห้าหกเจ็ดเนาะค่ะค่ะสูตรห้าหกเจ็ดเนาะค่ะสูตรไอ้เลขวิ่งเนาะค่ะห้ามีห้ามีหกมีเจ็ดเนาะค่ะมาได้หนึ่งถึงสองตัวเนาะค่ะบางงวดก็เข้าสามตัวเนาะค่ะค่ะสูตรของห้าหกเจ็ดเนาะค่ะก็แล้วแต่สูตรเนาะค่ะกะไอ้วิ่งห้าเนาะค่ะชนสามสูตรเนาะค่ะเลขกำลังวันอังคารนี่ก็สามหกหนึ่งเนาะค่ะค่ะสามหกหนึ่งกะช่วงนี้เนาะค่ะกะโควิดก็ยังระบาดอยู่กะไอ้ดูแลสุขภาพร่างกายเจ้าของนำแหน่เนาะค่ะกะเดี๋ยวแอดสิเอาแนวทางมาให้เบิ่งเนาะค่ะเพราะว่าคันสิว่าแล้วมันก็เป็นแนวทางเป็นตัวเลขหลายตัวเนาะค่ะแอดก็เลยบ่ได้อ่านสู่ฟังเนาะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลาไปมากกว่านี้เนาะค่ะค่ะคันว่าผู้ใดสนใจเนาะค่ะกาแฟเนาะค่ะกาแฟลดหุ่นเนาะค่ะควบคุมน้ำหนักบ่มีเวลาออกกำลังกายเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นกาแฟบ่ว่าสิเป็นโกโก้เนาะค่ะคุมน้ำหนักเนาะค่ะบ่มีเวลาออกกำลังกายคือกันเนาะค่ะก็สิมีให้เลือกอยู่สามแบบเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นกาแฟโกโก้เนาะค่ะค่ะคันผู้ใดสนใจก็ทัก LINE เข้ามาได้เลยเนาะค่ะทัก LINE เนาะค่ะเข้ามาหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเลยเนาะค่ะเดี๋ยวสิทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เนาะค่ะค่ะเดี๋ยวจะไอ้เอาสินค้าเนาะค่ะเอารูปสินค้าขึ้นโชว์ไว้ที่หน้าจอเนาะค่ะค่ะก็ไอ้แล้วก็สิบอกโปรเนาะค่ะว่ามีโปรโปรหยังแหน่เนาะค่ะค่ะคันผู้ใดสนใจอีหลีเนาะค่ะเพราะว่ามีมีโปรเนาะค่ะมีช่วงนี้เป็นโปรโมชันเนาะค่ะค่ะคันผู้ใดสนใจเนาะค่ะก็ทักแชตเข้ามาได้เลยเนาะค่ะหรือว่าทัก LINE เข้ามาโทรเข้ามาได้เลยเนาะค่ะโปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนาะค่ะเดี๋ยวสิกำกับไว้ให้เนาะค่ะว่าตัวตัวใดแถมตัวใดบ่ได้แถมเนาะค่ะค่ะก็ ตัวนี้เนาะค่ะก็รับรองว่าเข้ามาทุกงวดเนาะค่ะ ค่ะ เข้ามาทุกงวดเนาะค่ะเลขวิ่งระหว่างห้าหกเจ็ดนี้เนาะค่ะ ค่ะ แต่ว่าก็ชนที่เลขวิ่งบนที่ว่าเป็นชุดชุดเด่นเนาะค่ะ เป็นชุดเด่นนี่ กะตรงกับที่ห้าหกเนาะค่ะบ่ว่าบ่รู้ว่าสิมาตัวใดอาจสิมาหกเนาะค่ะเพราะว่าเลขกำลังวันเนาะค่ะ บางคนก็กะดับห้าเนาะค่ะ บางคนก็ดับห้าบางอาจารย์ดับห้าเนาะค่ะ แต่ว่าแอดบ่ได้เฮ็ดเลขดับให้เนาะค่ะ เพราะว่า ย้านมันเป็นแบบไอ้ งวดก่อนๆเนาะค่ะ เพราะว่าตัดดับให้ก็เลยเป็นนี่มันก็เลยมาเลขดับเนาะค่ะ งวดนี้ก็เลยบ่ได้ตัดดับให้เนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้ตัดดับให้ ค่ะก็เดี๋ยวจะเอามาให้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะว่ามีตัวใดแหน่ก็เดี๋ยวจะลองไอ้ อันนี้ให้เบิ่งก็ได้เนาะค่ะก็สิได้บ่เสียเวลาเนาะค่ะ ก็สิมีเนาะค่ะเลขสามตัวก็จะมีหนึ่งห้าห้าหนึ่งหกสี่หนึ่ง เจ็ดสามหนึ่งแปดสองหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ สองห้าสี่สองหกสามสองแปดหนึ่งสองเก้าศูนย์ สองสี่ห้าสองหนึ่งแปดสี่ห้าสองสี่หกหนึ่งสี่เก้าแปดสี่หกเจ็ดเจ็ดเก้าห้าเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดสามหนึ่งศูนย์หกห้า ศูนย์เก้าสองศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์เนาะค่ะแล้วก็ หกห้าศูนย์หกเจ็ดแปดหกศูนย์ห้าหกสี่หนึ่งหกหนึ่งสี่หกสามสอง หนึ่งหกห้าหนึ่งหกสี่ห้าห้าสอง เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดสี่หนึ่ง ห้าหกหนึ่ง สองเก้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งแปดสามสามห้าสี่ ห้าเจ็ดสอง สามสี่ห้า ห้าสามสี่เจ็ดห้าศูนย์สามหนึ่งแปดสองห้าห้า สองหกห้าสี่หกสามสองเก้าสองสี่แปดหนึ่งสองศูนย์หนึ่งสี่เก้าศูนย์สองหนึ่งศูนย์สี่สี่ห้าสามห้าห้าสี่หนึ่งแปดสามหกสี่ หกห้าสองสามเก้าหนึ่งหกหกหนึ่งห้าสี่ห้าหกเจ็ดศูนย์หกเก้าแปด หกสี่สามหกสามสี่สองห้าศูนย์สามสามหนึ่งหกหกห้าหกเจ็ดสี่เจ็ดห้าห้า สองศูนย์ห้าสองสี่หนึ่ง เจ็ดหกสี่ หกแปดสามหกเก้าสอง เจ็ดเก้าหนึ่งสองหนึ่งสี่เจ็ดเก้าหนึ่งหกศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าสอง สามหกแปดสามเก้าห้า ศูนย์หกหนึ่งหกหนึ่งศูนย์ หกสามแปดศูนย์เก้าแปดสามหนึ่งสาม สามหกห้าห้าห้าสี่เจ็ดหกหนึ่งเจ็ดเก้าแปดห้าหกสามสามเก้าสองสามศูนย์หนึ่งห้าแปดหนึ่ง ศูนย์หกแปด ศูนย์เก้าห้าห้าเก้าศูนย์สามหนึ่งศูนย์ห้าสี่ ห้าอีสี่ห้าห้า ห้าสี่ห้าศูนย์หนึ่งสามศูนย์สามหนึ่ง ห้าหนึ่งแปดสี่หกสี่สี่เก้าหนึ่ง เจ็ดห้าสอง หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งสามสอง สองหกแปด สองเก้าห้า สองหนึ่งสาม สองสามหนึ่ง หกห้าหก ห้าเจ็ดสี่ ห้าแปดสาม ห้าเก้าสอง ห้าศูนย์หนึ่ง ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าสามแปด เจ็ดห้าสี่ เจ็ดหกสาม เจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดสี่ห้า เจ็ดหนึ่งแปด หกห้าห้า หกหกสี่ หกเจ็ดสาม หกแปดสอง หกเก้าหนึ่ง หกศูนย์ศูนย์ หนึ่ง ห้าสี่ สามห้าสอง ห้าสี่หนึ่ง หกเก้าห้า หกศูนย์สี่ ห้าหนึ่งสี่ สามหกหนึ่ง หนึ่งหกสาม หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสาม เจ็ดศูนย์ ห้าสามสอง หกสี่ศูนย์ หกหนึ่งสาม ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าห้า สามเก้าแปด หนึ่งแปดหนึ่ง หนึ่งเก้าศูนย์ ห้าห้าศูนย์ ศูนย์หกสี่ หกสามหนึ่ง หนึ่งสี่ห้า ห้าเจ็ดแปด ศูนย์เก้าหนึ่ง หกหกแปด ห้าศูนย์ห้า หนึ่งหนึ่งแปด ชุดรองเนาะค่ะ ชุดรองนี่ก็ เดี๋ยวอันนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ ชุดรองเนาะค่ะก็สิมีเนาะค่ะ สองเจ็ดสอง สี่เจ็ดศูนย์ สี่สี่สาม สี่ศูนย์ เจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์เจ็ดสี่ ศูนย์แปดสาม ศูนย์สามแปด สองเจ็ดสาม สองแปดสอง สองศูนย์ศูนย์ สามเจ็ดสอง เจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดสามสอง สองเจ็ดสี่ สองแปดสาม สองสามแปด สามเจ็ดสาม สามแปดสอง สามศูนย์ศูนย์ สี่เจ็ดสอง สองเจ็ดแปด สองสามสอง สามศูนย์สี่ สามสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดสาม เจ็ดแปดสอง เจ็ดศูนย์ศูนย์ เจ็ด เอ้ย ศูนย์เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์เจ็ดศูนย์ ศูนย์สี่สาม ศูนย์สามสี่ สามเจ็ดสี่ สามแปดสาม แปดแปดสาม เอ้ย สามสามแปด สี่เจ็ดสาม สี่แปดสอง สี่ศูนย์ศูนย์ เจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่สาม เจ็ดสามสี่ ศูนย์ศูนย์สี่ สี่ศูนย์สี่ศูนย์ สองศูนย์สี่ สองสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดสอง สามเจ็ดศูนย์ สามสี่สาม สามสามสี่ ศูนย์เจ็ดสาม ศูนย์แปดสอง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เดี๋ยวเอารูปภาพให้ดูเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ ข้างบนนี่เนาะค่ะ คือคือชุดเด่นเนาะค่ะ ชื่อชุดเด่นจับตามเลขวิ่ง หกหนึ่งห้าเก้าเนาะค่ะ แล้วก็ที่แต้มสีก็สิเป็นเลขวิ่งห้าหกเจ็ดเนาะค่ะ ตามห้าหกเจ็ดมาได้หนึ่งถึงสองตัว หรืออาจมาได้สามตัวเนาะค่ะ ส่วนชุดรองเนาะค่ะกะนี่เนาะค่ะกะที่ว่าไม่ตรงกับเลขวิ่งชุดนี้เนาะค่ะชุดชุดรองเนาะค่ะ ชุดรองสามตัวบนเนาะค่ะ เลขมันบ่ตรงกับเลขวิ่งหกหนึ่งห้าเก้าเนาะค่ะไอหรือห้าหกเจ็ดเนาะค่ะ มาได้หนึ่งถึงสองตัวเนาะค่ะ เข้าสามตัวเนาะค่ะ บางงวดเนาะค่ะ เข้าสามตัวเนาะค่ะ สูตรของห้าหกเจ็ดเนาะค่ะ วิ่งบนห้าชนสามสูตรเนาะค่ะกำลังวันอังคารสามหกหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ ตัวนี้ก็สิเป็นชุดเด่นเนาะค่ะ ชุดนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นชุดเด่นของเลขวิ่งเนาะค่ะสี่ตัวนี้เนาะค่ะ ส่วนที่แต้มสีเนาะค่ะ ส่วนสิทธิ์ที่เด่นไว้ให้เนาะค่ะ ก็จะเป็นเลขวิ่งของห้าหกเจ็ดเนาะค่ะค่ะ ส่วนมากจะเข้าไอ้ส่วนมากเข้าไอ้สิบหน่วยเนาะค่ะ บางงวดก็เข้าไอ้เข้าร้อยสิบหน่วยเลยเนาะค่ะ ค่ะกะนี่เนาะค่ะ เดี๋ยวจะเอาลงหน้าจอเนาะค่ะ ค่ะกะเดี๋ยวเอาลงไว้ให้ที่หน้าจอเนาะค่ะ ค่ะ ส่วนผู้ใดเนาะค่ะที่สั่งกาแฟตัวนี้เนาะค่ะ ผู้ใดเนาะค่ะที่สั่งกาแฟไอ้ของแบรนด์นี้เนาะค่ะกะริโซเนาะค่ะโกโก้พันเนาะค่ะกะติดต่อมาได้ที่แอดเนาะค่ะกะจะมีของแถมให้เนาะค่ะก็คือตัวนี้เนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับที่อุดหนุนของฟรีเนาะค่ะ วิธีรับประทานเนาะค่ะ หลังอาหารเนาะค่ะ มื้อไหนก็ได้ค่ะ ห้ามทานตอนท้องว่างเนาะค่ะวันละหนึ่งเม็ดเนาะค่ะ ค่ะ รบกวนเนาะค่ะกะรบกวนให้คะแนนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางร้านด้วยนะคะ ที่เขาบอกเนาะค่ะ ค่ะ ผู้ใดสนใจเนาะค่ะก็คือ นี่เนาะค่ะ กาแฟลดน้ำหนักควบคุมเนาะค่ะสำหรับคนที่บ่มีเวลาออกกำลังกายเนาะค่ะก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์หกห้า แปดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดสามเจ็ดเนาะค่ะคันแอดจำบ่ผิดเนาะค่ะ เบอร์โทรแอดเนาะค่ะ หรือว่าแอดไลน์มาที่ ศูนย์หกห้าแปดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดสามเจ็ด ได้เลยเนาะค่ะ ค่ะกะขอฝากแนวทางของสาวหนองคาย หรือว่าฝากช่อง YouTube ด้วยเนาะค่ะ ฝากช่อง YouTube ด้วยเนาะค่ะกะแคปหน้าจอไว้ไว้เบิ่งเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งเลยเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้สำหรับเลขชุดเด่นเนาะค่ะ ชุดนี้สำหรับเลขชุดเด่นเนาะค่ะ ส่วนชุดนี้เนาะค่ะก็สำหรับชุดรองเนาะค่ะ ชุดรองเนาะค่ะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะให้แน่เนาะค่ะก็สิได้บ่พลาดแนวทางคลิปเสียงที่แอดนำมาเสนอเนาะค่ะ จั่งใดก็ขอขอบคุณเนาะค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะกะตามนี้เนาะค่ะกะสวัสดีค่ะ ค่ะ อันนี้ก็สำหรับเลขอยู่หัวลูกสาวเนาะค่ะ ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดเนาะค่ะก็คือ อันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมือเลขออกเนาะค่ะ เดี๋ยวจะเอาลงช่องให้ดูเนาะค่ะว่าเพิ่นให้ตัวใดเนาะค่ะ ค่ะกะไอ้ตัวนี้เห็นเป็นคือจั่งศูนย์หกเนาะค่ะคันอันนี้ค่ะศูนย์หกศูนย์เก้าเนาะค่ะ ค่ะกะแนวทางของลูกเนาะค่ะ ค่ะคันเบิ่งแบบบ่มีแสงแสงบ่พอเนาะค่ะก็เห็นเป็นคือจั่งศูนย์บ่ค่ะหรือจั่งใดค่ะศูนย์ศูนย์เก้าบ่ค่ะศูนย์เก้าศูนย์อิหยังนี่ค่ะก็เบิ่งเอาเนาะค่ะ ตาดีหลายตาดีได้ตาร้ายเสียเนาะค่ะ คือจั่งเขาว่าเนาะค่ะ ค่ะกะเลขอยู่หอลูกสาวก็เบิ่งเอาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกหก หรือ สองศูนย์สองสาม เนาะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ